สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนขุนยวมวิทยา จังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอนำเสนอเสื้อคลุมลดอุณหภูมิขณะเกิดภาวะฮีทสโตรกแบบฉุกเฉิน สมาชิกในกลุ่มนะคะ หนึ่ง นางสาวกนกวรรณเจริญเจ้าสกุล สอง นางสาวกุลณัฐมั่นเขตกิจ และ สาม ดิฉัน นางสาวปพิชยากันทียะค่ะ
ที่มาและความสำคัญ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีภูมิอากาศร้อนชื้นและอุณหภูมิสูง ส่งผลให้ประชาชนเสี่ยงต่อการเกิดภาวะฮีทสโตรก นั่นคือการที่ร่างกายมีอุณหภูมิสูงเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียส หากไม่ได้รับการช่วยเหลือทันทีอาจทำให้เกิดเสียชีวิตได้ ดังนั้นการลดอุณหภูมิร่างกายอย่างเร่งด่วนจึงเป็นหัวใจสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยฮีทสโตรกค่ะ ความโดดเด่นของผลงานและลักษณะเฉพาะ ใช้หลักการ Thermoelectric Cooler ในการลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็วและปลอดภัย ใช้ระบบควบคุมอัจฉริยะและสร้างความปลอดภัยแก่ผู้ป่วย และใช้การหมุนเวียนความเย็นอย่างต่อเนื่องค่ะ มีความยืดหยุ่นในการประยุกต์ใช้และเป็นนวัตกรรมผสานวิศวกรรมการแพทย์ ใช้พลังงานต่ำและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ประจำรถฉุกเฉินค่ะ
ต้นแบบผลงานและวิธีการทำงานมีขั้นตอนการสร้างนวัตกรรมดังนี้ค่ะ สร้างชิ้นงานกล่องจากเครื่องพิมพ์สามมิติ ติดตั้ง power supply บอร์ดควบคุม และหน้าจอ แอล อี ดี ตามวงจรนี้ค่ะ แล้วต่อสายเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิไปในถังเก็บของเหลว และติดตั้งในเสื้อคลุม จากนั้นเขียนโค้ดเพื่อควบคุมการทำงาน พร้อมแสดงค่าอุณหภูมิในถังเก็บของเหลวและสถานะร่างกายบนหน้าจอค่ะ
และนี่คือภาพต้นแบบผลงานเสื้อคลุมลดอุณหภูมิขณะเกิดภาวะฮีทสโตรกแบบฉุกเฉินค่ะ
ประโยชน์หรือผลกระทบของผลงานต่ออุตสาหกรรมเศรษฐกิจและสังคม ช่วยลดความร้อนสะสมในร่างกาย ลดความเสี่ยงจากภาวะฮีทสโตรก สามารถปรับอุณหภูมิได้คงที่ ป้องกันให้อุณหภูมิร่างกายต่ำเกินไป ออกแบบให้ใส่ง่าย เหมาะกับการใช้งานกลางแจ้ง กีฬา งานฉุกเฉิน และอาชีพที่ทำงานในสภาพอากาศร้อน ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ปลอดภัย ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นระบบหมุนเวียนน้ำทำให้อุณหภูมิคงที่ค่ะ ความร่วมมือจากองค์กรที่เกี่ยวข้อง โรงพยาบาลขุนยวมให้ความอนุเคราะห์ในการให้ข้อมูลสถิติ ผู้ป่วยฮีทสโตรกและความต้องการในการใช้งานในพื้นที่เสี่ยงสูง สอง คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชมงคลเชียงใหม่ ให้ความอนุเคราะห์ในการเป็นที่ปรึกษาร่วมในการให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ กระบวนการวิธีการสร้างตามหลักวิศวกรรมศาสตร์และร่วมพัฒนานวัตกรรมการแพทย์ ร่วมกับศูนย์นวัตกรรมสุขภาพ คณะแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สาม โรงเรียนขุนยวมวิทยาสนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ สร้างเสื้อคลุมลดอุณหภูมิขณะเกิดภาวะฮีทสโตรกแบบฉุกเฉินค่ะ
วิธีการใช้งาน เราจะเริ่มจากการเปิดเครื่องเพื่อให้ชุดทำความเย็นและเครื่องทำความเย็นมีอุณหภูมิอยู่ในช่วง สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ จากนั้นนำเสื้อคลุมสวมใส่ให้ผู้ป่วยได้เลยค่ะ และเจ้าหน้าที่สังเกตสีของหลอดไฟ แอล อี ดี หากขึ้นเป็นสีแดงนั่นก็คืออุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วยยังสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส แต่หากเป็นสีเขียวนั่นก็คืออุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วยกลับสู่สถานะปกติแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ